สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับ คลิปนี้นะครับก่อนอื่นเลยใครที่หลงเข้ามาดูครับและยังไม่กด Subscribe นะครับผมก็รบกวนกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับและก็คลิปนี้นะครับต่อจากเมื่อวานที่ผมโดนถล่มไป ห้าศูนย์ แต่แต้มผมเนี่ยสังเกตเห็นไหมยังเท่าเดิมนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมหัวร้อนไงเมื่อคืนน่ะเลยไปกดเล่นมาแมตช์หนึ่งนะครับหลังจากเกมนั้นเลยก็ชนะมาก็แต้มกลับมาเท่าเดิมถือว่าแบบหัวร้อนไปนะเมื่อวานโดนไป ห้าศูนย์ นะจำไม่เคยลืมแน่นอนนะครับแล้วก็คลิปนี้ไม่พูดเยอะแล้วหวังว่าจะเจอคนในคลับ ที แอล ซี เหมือนกันนะคลิปนี้ก็เดี๋ยวไปกดเลยดีกว่าว่าวันนี้จะเจอคุณผู้ชมที่กำลังดักอยู่หรือเปล่านะครับผมก็มาครับผมกดเลยดีกว่านะครับก็อยากเจอ ที แอล ซี มากๆเลยสักครั้งนะครับแล้วยังไงครับนานนะเนี่ยยังไม่เจอนะครับเฮ้ยทำไมวันนี้มันนานแปลกๆที่จริงมันโอเคครับมาแล้วนะครับผม checking ครับจะเจอใครครับผมวันนี้เหมือนเดิมนะครับวันนี้ full team อาร์เซนอลทีมรักซึ่งผมได้ปาเตกับวิลเลียนมาโอเคครับอัปเดตแล้วนะจะเจอใครครับผมเป็นคุณฟุกเหรอเก้าเก้าแปดจัดไปฮะนี่ก็ทีมผมปกตินะครับมีแค่เซบายอสนะฮะตัวเดียวที่เปลี่ยนมาชุดเหรอโอเคไม่ทำไมชุดผมเป็นชุดขาววะโอเคจัดไปไม่เป็นไรนะฮะเจออุ๊ยคุณผู้ชมครับเห็นกองหน้าตัวเป้าเขาไหมมาโคฟันบาเทนน่ะใครที่มีโอกาสได้ดูคลิปเก่าๆของผมนะตัวนี้เนี่ยผมโคตรกลัวเลยเป็นตัวที่โคตรเก่งอ่ะโอ้โหหลอนละผมบอกเลยอาการหลอนกลับมาอีกแล้วแต่ไม่ต้องสนใจนะครับกดเลยนะฮะมาโคฟันบาเทนน่ะผมนี่แหละจะลบฝันร้ายของฟานบาเทนวันนี้ก็วันนี้แหละครับผมเตรียมตัวเลยครับฟานบาเทนเดี๋ยวผมจะลบคำสาปเจอฟานบาเทนผมยังไม่เคยชนะสักแมตช์เลยนะมาจ้าสเตเดียมอีกแล้วครับวันนี้นะครับอาร์เซนอลพบบาร์เซโลนาจัดไปครับอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยครับเบอร์แคมวิเอราถ่ายกลับมาครับเบอร์แคมแล้วพลิกมาครับแซสนารีเบอร์แคมแล้วพลิกยังไงฮะแล้วโหจ่ายติดซาดันซานโชเฮ้ยอะไรนะจารอนซานโชฮะโอ้โหอิเนสตาติดครับแคมเบลวิเอราครับไปที่เบิร์นมาโอ้โหติดกาเลสปูโยครับกลับมาที่อลิซอนอลิซอนยังไงโยนแล้วแรงกิ๊กครับยังไงยังไม่ผ่านครับอยู่ที่เวราปิเรสคีรันเชนี่แล้ววืดวืดกลับมาอย่างนี้วืดกลับมาอย่างนี้โอ้โหเซบายอสใส่ก้อยติดอีกครับโอ้โหเบคแฮมครับซานโชแล้วแทงมาไรอันกิ๊กครับยังไงพิงล็อกแล้วโอ้โหล้มไปครับเป็นลูกฟรีคิกครับของบาร์เซโลนาครับ เรียกว่าอาร์เซนอลครับเป็นฝ่ายทำฟาวไปนะฮะเมื่อกี้แซนด์วิชเลยทีเดียว เบคแฮมครับอยู่ที่ลูกฟรีคิกครับ ก้าวเข้ามาแล้วปั่นท่าเอกลักษณ์ของเขาครับโอ้โหเบาไปนะลูกนี้ ถือว่าต่ำกว่ามาตรฐานของเบคแฮมนะ ปีเตอร์เช็คครับ เล่นสั้นครับโซแคมเบล ไปที่ซ้ายสุดครับคิรันเชนี่ ลากขึ้นมาปีเรส ตบกลับมาครับโอ้โหติดปุโยฮะวันนี้ แล้วยังไงครับมาโกฟานบาเทนฟานบาเทนสับโอ้โห เกือบครับโอ้โหแล้วกิ๊กครับตามมาเล่นฮะแล้วคลอสโอ้โหฟานบาเทน พุ่งเข้ามาโมงฮะ แล้วยังไงครับ เป็นลูกตั้งเตะครับเอาเรื่องจัดนะฟานบาเทนยังเล่นสั้นครับแคมเบล จะโอ้โหติดซานโชฮะ เกินไปลูกนี้แล้ว ซานโชว่าวไปฮะเทียนี่พาบอลขึ้นมาฮะวิเอรา แล้วโอ้โหเปาโลมานินี่ครับแบ็คแฮม เค ดี บี ตบกลับมาติดโทมัสปาเต้ฮะเซสนาบรีเบอร์แคม ยังไงฮะ แล้วโอ้โหติดอินเนสตาครับอินเนสตาพาขึ้นมาฟานบาเทน ตบติดกาเบียนะ วิเอรา ปีเรสจะตบโอ้โหติดมาลดินี่อีกแล้วเนี่ยนี่ฮะหลายๆคนเคยถามว่ามาลดินี่เก่งหรือเปล่าก็เช็คฟอร์มนัดนี้ได้นะครับผม แล้วฟานบาเทนตอกส้นมาเค เคดีโอ้ดีนะครับลื่นล้มก่อน ไม่งั้นเต็มข้อ แล้วเช็คครับ เบิร์กแคมโอ้โหติดเบคแฮมฮะ แล้วยังไงฮะอาราบา อินเนสตา พากลับมาที่เบคแฮมครับไปขวาสุดครับซานโช ซานโชบอกกลับมาปีแรสครับปีแรสยังไงแล้วโอ้โหมาลดินี่ไม่ฟาวด้วยฮะ โอ้โหมาลดินี่เล่นเก่งมากขนาดนี้ เอ ไอ นะครับฉลาดมากๆแล้วอาริซอนครับไปขวาสุดครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนเฮ้ยอาโนฟอร์ม E นี่หว่า เลยไม่รู้ว่าเป็นตัวไหนนะ จัดไปไม่รู้ว่าเป็น carry over หรือเปล่านะฮะจำไม่ได้แล้วฟานบาเทนหลุดฟานบาเทนกดโอ้โหยังปฏิเสธลูกเซฟ วิดีเช็คไว้ได้ฮะ เป็นลูก corner kick ครับของบาร์เซโลนาอาราบาครับ จะเป็นคนเปิดเข้ามา แล้วอาราบาปั่นอุ้ยออกนอกกรอบไปครับกะจะเสียบเสาเลยมั้งนะฮะดาบิดอาราบาปีเตอร์เช็คครับสาดยาวขึ้นมา แล้วเบิร์กแคมป์ได้มาครับวิเอราอยู่ที่บอลครับ โรเบิร์ตปิเรส โอ้โหติด เค ดี บี ครับปูโย อาราบา แรนกิกครับ มาโคฟามาเทนแล้วตีมาลูกนี้ฮะแล้วแรนกิกไรอันปาดโอ้โหนิดเดียวครับคุณผู้ชมติดโซเคมเบลครับ โอ้โหปลายเท้าครับเบคแฮมครับลูกฟรีคิกแต่ไม่เห็นตัวเบคแฮมครับโอ้เห็นแล้วครับฟามาเทน ตอกส้นมาเบคแฮมเบคล็อกเบคเบคพิงโอ้โหแล้วติดครับเวร่าเคลียร์ โอ้โหจบครึ่งแรกครับ เรียกว่าอาร์เซนอลครับยังไม่มีโอกาสแม้จะได้ง้างเท้านะฮะ โอ้โหต้องเปลี่ยนเลยครับผมบอกเลยว่าต้องเอาตัวนี้มาแล้วฮะกัปตันทีมเชสฟาเบกัส นะครับตัวนี้ปรับไปเป็น playmaker ด้วยเดี๋ยวรู้เรื่อง การเดินพันเฮ้ยไม่ใช่การเดิมพันครั้งยิ่งใหญ่ของครึ่งหลังครับตัวนี้แหละครับจะเป็นตัวเปลี่ยนเกม นะครับจัดมาอินเนสตา ปูโยเกิดอาการแหลกนิดหน่อยฮะแล้วโยนมาเอ็มอุ้ยเขาเขาเป็นเอ็มบัปเป้ว่ะ โอ้โหติดไว้ครับปีเตอร์เช็ค ฝั่งเขาก็เปลี่ยนนะครับเป็นเอ็มบัปเป้หรือเปล่านะฮะมาแทนมาโกฟานบาเทนครับมาชมกันต่อครับ แล้วปาดเข้ามาครับยังติด เค ดี บี ครับผม แล้วไงครับแรงกิกน่าจะเปลี่ยนแน่นอนครับแล้วเอ็มบัปเป้นี่น่ากลัวมากนะครับไม่รู้ว่าเป็นเวอร์ชั่นไหนนะ ยังไงกาเบียนไปที่เบียรินครับ ตบมาเบิร์กแคมเบิลไว้ฮะแซสนาบี ปาเตปาเตเห็นแล้วแทงติดแล้วอาราบาครับอลิซอน ปาดมาขวาครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโน แล้วเทรนครับล็อกอยู่แล้วไปเหมือนเดิมครับปูโยครับเซตกันใหม่ฮะบาร์เซโลนา เค ดี บี อิเนสตาคล้องสวยครับ แล้วโยนโอ้โหติดแคมเบลครับผม ยังไงฮะจ่ายติดอีกแล้วนะตอนนี้อาร์เซนอลครับยังไม่สามารถที่จะขึ้นเกมไปได้เลยนะครับ แล้วไงฮะแซสนาบรี เบิร์แคมพลิกแล้วแทงมาลูกนี้ครับหลุดเลยครับปีแลสเดอะแบกปีแลสเดอะแบกปั่นเรียบร้อยครับผม หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโรแบร์ตปีแลสครับจังหวะยิงครั้งแรกครับเป็นหนึ่งประตูโอเคครับนำแล้วนะอินเนสตา ไรอันกิกครับ ปาดมาเอ็มปัปเป้หลุดคืนไหมครับเอ็มปัปเป้ยังไงเอ็มปัปเป้โอ้โหเตะวืดครับ โอ้โหคิเลนทินี่ครับ แล้วไงฮะปาเต ฟาเบกัส เบิร์กแคม แกออกมาครับได้นะแซสนาบรีแล้วไปลากไปริมเส้นแล้วโอ้โหโดนอาราบาครับ มารินี่แล้วติดครับยังไงฮะจังหวะนี้เป็นเกมของอาร์เซนอลโอ้โหปูโยอีกแล้วฮะอิเนสตา โยนมาแล้วหลุดครับเจดอนซานโชเจดอนซานโชยังไงครับเจดอนซานโชโดนกระแทกแล้วซานโชแล้วยังโดนกระแทกครับโอ้โห แคมเบลหรือเปล่าครับเมื่อกี้เนี่ย ตามไม่ปล่อยจริงๆฮะ แล้วเป็นเกมสวนกลับครับของอาร์เซนอล แล้วตีมาเชสเชสยังไงฮะสามหนึ่งสี่หนึ่งเชสเชสง้างแล้วโอ้โห ฟาเบกาสครับเชสไฟเบอร์การ์ดนะฮะตัวนี้เนี่ยไฟเบอร์เลย สุดยอดครับ สองศูนย์ ครับอาร์เซนอลครับขึ้นนำบาร์เซโลนาฮะ แล้วโยนอีกแล้วครับเอ็มบัปเป้ลูกนี้แล้วเด้งโอ้โห เฉียวเสาไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตรนะครับยังตีไข่แตกไม่ได้ฮะ แล้วโยนมาเหมือนเดิมครับ แล้วไงปาเต้ ปาเต้อีกครั้งครับแล้วยังไงฮะโอ้โห น่าจะล้ำหน้า นะครับนั่นแหละครับน่าจะล้ำหน้าชัดเจนครับแซสนาบรีครับ เอาละครับ สองศูนย์ ครับนาทีที่แปดสิบเข้าไปแล้วครับ แล้วโยนมาอาราบา เอ็มปัปเป้ยังไงฮะไม่ได้ฮะ เวียลิน ปาเต แซสยังไงได้ฮะแล้วเวียลิน เชฟไฟเบกัส แล้วมีการพอหยุดเกมครับปูโย มาที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับ เดวิดเบคแฮม แล้วเบคแฮมปาดขึ้นมาซานโชพลิก แล้วไงฮะเชสเบอร์กัสครับยังได้โอ้โหแล้วเสียบไม่ฟาวอะ ตบกลับมา แล้วมาที่เบิร์กแคมโอ้โห มาลดินี่แล้วยังไงฮะ เกิดอะไรขึ้นครับเดนิสเบิร์กแคมเป็นการเสียฟาวครับน่าจะไปเสียบสกัดนะเมื่อกี้ แล้วเวลาครับโอเคครับเป็นการหยุดการเพาะนะของคุณฟุกครับ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับ น่าจะมีการเปลี่ยนเกมนะฮะเปลี่ยนตัวผู้เล่นสักเล็กน้อยครับโอเคครับมาแล้วนะครับผม ปีเตอร์เช็คเอ้ยไม่ใช่อาริซอนครับเปลี่ยนเมสซี่ลงมาแทนซานโชฮะ จัดไปแล้วไงฮะแซสแซส ปาเตสยังไงแล้วยังได้ฮะปาเตเบียลิน แซสนาบี้แล้วตบกลับมาฮะปีเรสแทงแล้ว ไม่ได้ฮะมาลดินี่ถือว่าเด่นมากนะครับวันนี้แล้วก็เป่าใครทักมาครับเนี่ยสะดวกแชทไหมครับ
Surprise, motherfucker.
โอ้โหดีนะจบไปก่อน ไม่งั้นอาจจะมีอาการแหลกครับแล้วก็นี่ฮะสองสองห้าสามยิงสองครั้งเข้าสองลูก แล้วก็เรตติ้งครับนักเตะเนี่ยก็แน่นอนครับอุ้ย เป็นฟาเบกัสว่ะ เจ็ดจุดห้า เอ็มบัปเป้ หกจุดศูนย์ ครับฟาเบกัสลงมาเปลี่ยนเกมจริงว่ะคุณผู้ชม แล้ว ranking เราจะเพิ่มเท่าไหร่ครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเพิ่มกี่แต้มนะครับ เพิ่มไปแปดแต้มนะครับตอนนี้ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วนะครับอีกแต้มเดียวก็จะยี่สิบก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ อยากจะเข้ามาอยู่คลับเดียวกันนะครับง่ายๆผมย้ำอีกหนึ่งครั้งครับพิมพ์ไปเลย ที แอล ซี แล้วก็ตามด้วยชื่อของเราเวลามาดักผมนะผมจะได้รู้ว่านี่คือคนที่ตั้งใจมาดักผมอย่างเงี้ยผมอยากเก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับผมและก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคนที่ดูแล้วชอบใจชอบการพากย์ชอบสไตล์การเล่นชอบอาร์เซนอล full team เหมือนกันหรือเราเชียร์ทีมเดียวกันเนี่ยก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยละกันนะครับผมแล้วยังไงเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ